จ้า มื้อนี้เจี๊ยบมาถามหมู่ อันนี้เห็น บ้านเจี๊ยบเอิ้นแมงแก่ เบิ่งติล่ะจ้ามันอยู่เป็นคู่เป็นคู่เลย โอ้ยลมกับลม เป็นฤดูผสมพันธุ์เพิ่นแล้วนะจ๊ะตัวนี้จะหาเบิ่งยากเด้เอ้าตกอุ้ย ตกไปไสล่ะ อุ้ยเจี๊ยบเฮ็ดเพิ่นตก เดี๋ยวสิหาคืน คุณอันนึง พามาเบิ่งแมงแก่จ้ะ เขางงๆเลยเห็นบ่จ้ะ เขาแบบงามเลย ใช่ล่ะโอ้ตรง แต่ แต่สมัยเป็นเด็กน้อย เจี๊ยบเคยไปเอามาเลี้ยงเลย เอามาอั่นเก็บหลายๆแล้วเอามาขั่ว ขั่วแล้วเอามาตำเป็น เป็นลาบเป็น เอามาตำนะจ๊ะ แซ่บเสย โอ้ย พวกหนึ่งมันบินลงมานี่ล่ะ เฮ็ดไสล่ะบุ เอา เหี่ยซ้ำ ว้า เหี่ยลงมานี่ล่ะ ไปไสล่ะบุ บ่เห็น จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเจี๊ยบพามาเบิ่งแมงแก่หรือว่า บ่ฮู้ว่าทางบ้านพี่น้องเอิ้นอิหยัง <laughs> บ้านเจี๊ยบเอิ้นแมงแก่ <laughs> โอ้ยบินหนีเบิดล่ะ จั่งใดเจี๊ยบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งทิ้งไว้เนาะจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทุ่งนากับป่าเห็ดเจี๊ยบขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ารักษาสุขภาพ สวัสดีจ้า